สวัสดีครับ FC ลุงป่องมงคลโคราชครับ วันนี้วันที่ 29 กันยายน 2564 ผมก็จะมาสรุปหวยเลยครับ งวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ซึ่งเป็นปีงบประมาณใหม่ของทางรัฐบาลของทางราชการทุกหน่วยงานทั่วประเทศนะครับ เป็นงบประมาณที่ใช้กันในปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ที่ผมเกริ่นตรงนี้ขึ้นมาเพราะว่าบางท่านชาวบ้านนะครับ จะไม่ทราบนะครับ เขาก็จะตีเป็นปีใหม่ ปีใหม่ของเขา เมื่อก่อนนี้นานๆ โบราณนานมาแล้วก็เป็นเดือนเมษายนวันสงกรานต์เรียกว่าวันปีใหม่ ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นวันที่ 1 มกราคมเป็นวันปีใหม่ ขึ้นปีใหม่ แต่ทางราชการทางรัฐบาลไม่ใช่ครับ ปีใหม่ของเขาปีงบประมาณคือตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมของทุกๆ ปีนะครับ ไม่ใช่ไปใช้งบประมาณวันที่ 1 มกราคมปีใหม่แบบใครๆ ก็คิด เอาตอนนี้เรามาคุยกันเรื่องสรุปหวยนะครับ เพราะจะแทงไม่ทันบางตัวก็อั้นไปแล้วนะครับ ทราบข่าวมาผมดูตามคลิปหลายๆ เจ้าด้วยกันนะครับ พยายามเช็คทำการบ้านมาตั้งแต่ 3 วันที่แล้วแล้วมานี่ตั้งแต่เช้ามาจนบัดนี้นะครับ ผมก็เลยต้องตัดสินใจสรุปหวยของผมคือของลุงป่องมงคลโคราชนะครับ อย่าไปซ้ำกับใคร ผมเน้นตรงนี้นะครับ ของลุงป่องมงคลโคราชเท่านั้นนะครับ จะมีของคนโคราชต่างหากไม่เกี่ยวกับผมนะครับ ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ ที่ชื่อของคนโคราชนะครับเขาไม่ได้บอกชื่อเขาชื่อบอกคนโคราช ไม่เกี่ยวกับผมนะครับ ผมยืนยันตรงนี้นะครับ ผิดถูกยังไงจะทักทายตำหนิกันก็ไม่เกี่ยวกับผมแล้วกันนะครับ ของผมนี่ชื่อเต็มๆ เลยลุงป่องมงคลโคราชครับ มาสรุปกันเลยครับ ที่ผมจะให้เพิ่มเติมวันนี้ มองดูแล้วมันจะหลายตัวแต่มันก็ไม่หลายตัวหรอกครับ มันก็ออกตัวเดียวนั่นแหละนะครับ ถ้าจะให้แน่ๆ ก็ซื้อตามที่ผมวงไว้แล้วกันนะครับ ผมมาร์กไว้ให้ เอาเป็นว่าถ้าเล่นเลขวิ่ง ก็หลักหน่วยจะมี 6 หรือมี 1 2 ตัวเท่านั้นนะครับ หลักหน่วยของเลขล่างนะครับ เลขล่างนะครับ อย่าไปแทงบนนะครับ อย่าไปแทงบนนะครับ ผมได้สูตรเลขล่างมานะครับ เพิ่งได้มาหมาดๆ เลยนะครับ แล้วเช็คมาแล้วถูกติดต่อกัน 11 งวดนะครับ เราก็เลยต้องนำมาสรุปให้บรรดา FC แฟนๆ คนคอหวย ลุงป่องมงคลโคราชได้ทราบกัน เน้นอีกทีหนึ่งนะครับ เลขล่างนะครับ วิ่งวิ่งไปเลยครับ หลัก 6 อยู่หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย แล้วก็หลักหนึ่งนะครับ 2 ตัวเท่านั้นนะครับ ที่จะเข้านะครับ 2 ตัวเท่านั้นที่จะเข้านะครับ แต่ว่าอย่าไปรวมกันนะ บางงวดมันก็จะรวมกันแหละครับ ก็เป็นหลักหน่วย เน้นเป็นหลักหน่วย หลักหน่วยแต่เป็นมีล่างแน่นอนนะครับ อาจจะกระโดดมาหลัก 10 บ้างเป็นบางงวด 10 งวด 20 งวดมีอาจจะกระโดดมาบ้าง เอาเป็นว่าเน้นเป็นหลักหน่วยแล้วกันนะครับ ผมเน้นอีกทีหนึ่งนะครับ เลขล่าง หลักหน่วยจะมี 6 จะมี 1 พูดอย่างนี้คงเข้าใจนะครับแต่พูด 6 กับ 1 นี่แล้วฉันเอาไปรวมกันอีกแล้วนะครับ เลขล่าง หลักหน่วยจะมี 6 หลักหน่วยจะมี 1 แต่นานๆครั้งจะกระโดดไปหลัก 10 เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าอยู่นั่นแหละมันถูกนั่นแหละถ้าอยู่หลักไหนก็ถูกนะครับ เอาดูตามโพยนี้เลยนะครับ ผมไม่ขานแล้วครับ เพราะมาใหม่ๆผมจำไม่ได้นะครับ เอาตามหน้าจอนี่แหละครับ เอาตามหน้าจอเลยนะครับ แอดมินดูหน้าจอได้ครับ ภาพชัดไหมครับ ได้ไหมครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับหวยจะออกแล้วนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ เห็นกันครบไหมครับ เห็นกันครบไหมครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ กระดาษผมอ่อนนะครับ เพราะแม่ผมชื่ออ่อนนะครับ คงจะชัดนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ รีบๆซื้อเลยครับ วันนี้รีบๆซื้อเลยลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลจะหมดแล้วหวยจะออกวันมะรืนนี้แล้วนะครับ จะเหลือไหม จะได้ครบไหม ที่จริงไม่กี่ตัวหรอกครับ ซื้อก็คุ้มนะครับ ไม่กี่ตัวหรอก ถ้าท่านมีเงินน้อยเล่นเลขวิ่งไปเลย เล่นสองตัวเองเล่นหลักหกกับหลักหนึ่งนี่แหละ เลขหกเลขหนึ่งนี่แหละ ถูกแน่นอน ถูกแน่นอน ไม่เชื่อไม่เชื่อ วันที่ 1 4 โมงเย็นมาเจอกันนะครับ มาเจอกันนะครับ เดี๋ยวผมจะลง YouTube ไว้ให้ด้วยนะครับ ท่านที่ไม่มีไลน์มีอะไรก็ผมจะลง YouTube ไว้ให้นะครับ ลง YouTube ไว้ให้ แอดมินดูหน้าจอเลยครับ ชัดทุกตัวไหมครับ หายไหมหน้าจอ หาย หายยังไงอ่ะ สูงขึ้นอีกพอดีไหม ไม่พอดีตรงไหนล่ะแอดมินแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ ไม่เห็นมอนิเตอร์เลยครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วย แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวตามไปดูใน YouTube แล้วกันนะครับ ไปแคปหน้าจอใน YouTube นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะลง YouTube เดี๋ยวนี้แหละครับ หลังจากสิ้นตรงนี้แล้วผมจะลง YouTube ตอนนี้กำลังทำคลิปสดๆกันอยู่นะครับ น่าจะชัดนะครับ น่าจะชัดนะครับ เอาไว้ตรงหน้าผมเลยนะครับ ไม่เกินแน่ ตรงหน้าผมเลยนะครับ ชัดเลยครับ น่าจะเห็นครบทุกตัวนะครับ ของลุงป่องมงคลโคราชครับ ไม่เกี่ยวกับคนโคราชนะครับ อย่าไปจำผิด คนละเวฟกันนะครับ คนละเวฟกัน คนละเวฟกัน ขอให้เฮงๆรวยๆรวยๆนะครับอย่าลืมนะครับ เลขล่างอย่างเดียวนะครับ เลขล่างอย่างเดียว แทงหลักหกกับหลักหนึ่งครับ แทงหลักหกกับหลักหนึ่งวิ่งไปได้เงินแน่นอน ไม่มีล้มตะครุบ ไม่มีลื่นล้ม น้ำท่วมก็ไม่เกี่ยวนะครับ น้ำท่วมก็ไม่ท่วมปากครับ เดี๋ยวจะลง YouTube นะครับ ตามไปดูใน YouTube นะครับ ลุงป่องม่วนอีหลี แล้วก็ลุงป่องมงคลครับสองช่องครับ ช่องแรกลุงป่องม่วนอีหลี ช่องที่สองลุงป่องมงคลครับ สวัสดีครับขอให้รวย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 